สวัสดีค่ะพบกับช่องพิมพีแฟมิลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะวิจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ไปมูเตลูค่ะ ไหว้พระขอพร ขอได้อย่างที่เราตั้งใจเลยค่ะ ก็คือที่วัดคลองสวนนะคะ อยู่โซนสมุทรปราการค่ะ ใกล้ๆบ้านเราไม่ไกลมาก ใครยังไม่เคยไปวิวแนะนำเลยนะคะ แต่ใครที่กำลังคิดจะไปหลังจากดูคลิปวิวรบกวนทุกคนนะคะ ถ้าเกิดไปไหว้มันจะมีกล่องเทียนกล่องธูปอยู่ด้านข้างอะค่ะ ทุกคนเปิดแล้ววิวอยากให้ทุกคนช่วยปิดด้วยค่ะ เนื่องจากช่วงนี้หน้าฝนนะคะ มันก็จะมีฝนตกและน้ำเข้าไป มันทำให้ธูปเทียนเราอะค่ะ เกิดเชื้อรา เดี๋ยวคนอื่นมาไหว้ เดี๋ยวเขาจะไม่มีไหว้นะคะวิวอยากทุกคนให้ช่วยกันดูแลรักษานะคะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ มีทั้งหมด 3 องค์ค่ะ เป็นองค์ใหญ่ 2 องค์นะคะ แล้วก็องค์กลาง 1 องค์ค่ะ อันนี้วิวเพิ่งไปครั้งแรกนะคะ วิวก็ยังไม่เคยไป วิวเพิ่งไปครั้งแรกเหมือนกัน วันที่วิวไปวันนี้ก็คือเตรียมดอกกุหลาบไป 9 ดอกนะคะ แล้วก็เป็นน้ำอ้อยถวายค่ะ หรือใครสะดวกเป็นน้ำแดงก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันแล้วแต่คนถวายค่ะ ดอกกุหลาบวิวซื้อมาจากตลาดนะคะ ก็คือเราเลือกดอกที่สวยงามอะนะคะ ทุกคนเคยได้ยินไหมคะ ทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น เช่นกันค่ะ ถ้าเราถวายสิ่งดีๆ องค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณก็จะประทานพรสิ่งดีๆให้เรานะคะ เราก็จัดใส่แจกันให้เรียบร้อย เนื่องจากหน้าฝนนะคะ เราเขาไม่มีกางเต็นท์ไม่มีอะไรให้อะค่ะ ลมมันแรงพระอาจจะตกลงมาแตกได้ เราก็จัดให้มันสวยงามนิดนึง ให้มันสั้น เวลาช่วงนี้ฝนตกมันค่อนข้างแรงอะนะคะ ทุกคน ใครยังไม่เคยไปวิวแนะนำเลยค่ะ เราสามารถไหว้ขอได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าเป็นการงานโชคลาภเงินทองหรืออะไรค่ะ เราก็สวดคาถาท้าวเวสสุวรรณตามป้ายที่เขาขึ้นให้ใช่ไหมคะ เสร็จ เราก็เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราให้เรียบร้อย แล้วเราก็บอกจุดประสงค์ให้ใช้คำว่าขอนะคะ อย่าบนบานนะคะ ขอองค์พ่อได้เลยทุกอย่างค่ะ ใครยังไม่เคยไปวิวแนะนำนะคะ เดี๋ยววิวจะมาเล่า EP หน้าว่าวิวไปไหว้มาแล้ววิว ได้ผลอะไรบ้างนะคะ ขอบคุณ